นางเอกเสียงละมุน น้องนุ่นยาดา
คนสวย
คนสวย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณมาก
โอเค ครับ
ก็ปีมาหาป้าแต่ไม่ได้แต่ไม่ได้พูดอะไรนะ
เฮ้ยเมื่อกี้ถ่าย เฮ้ย เมื่อกี้ให้สุสานถ่าย
ขอบคุณนะคะ ที่ให้
วัด วัดอะไร
ของขวัญหนู
วัดวังอะไรนะ
วางน้ำวน
เฮ้ย ไม่ใช่เลย
วางพระนอน
วัดวังพระนอน อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ
วันที่
อุ๊ยทำไมหนูสวยจังเลยอะ
วันที่อะไรวันที่
วันนี้วันที่สามสิบ
สามสิบพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ถ่ายกับนางเอกเสียงละมุน
นุ่นยาดา
น้องนุ่นยาดา
คนสวย
คนสวย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ
โอเค ครับ
แล้วมาไงอ่ะ
มากับยายเจจ้ะ
เออมีเพื่อนกลับเนาะ
วันต่อจากนี้ให้ดีที่สุด
สัญญานะ
ฉันสัญญา
คู่ฝันตลอดกาล สิบเอ็ดปีแล้ว
พี่รักเธอนะ รักมาสองร้อย
ที่เคียงคู่กันมาตลอด
หนาวแล้วนะแก้วตา
ขอบพระคุณเสียงปรบมือครับ
ไม่ลืม
ขอตบให้ดู
สัญญา ที่เคยให้ไว้ หนาวจวน จะขาดใจ น้องอย่าได้ หวั่นใจ ที่จะรอ
แดนเซอร์เก่า
คอยพี่ อยู่นะ ให้มัน ปีหน้า จะมา สู่ขอ รอ ขอ
เหม็นอะไร
รวงชูช่อ
รับรางวัลด้านซ้ายด้วยครับ
มันรอ ลมล
น้องบูมน้องวิวนะฮะ
วง
ฝาก
อ๋อ
ใจไว
ขอบคุณครับ
้ กับเดือนที่ดาวคอยเตือนให้เดือน
น้องวิว น้องวิว ขอบคุณแม่น้องบูมนะครับ
คอยห่วง
น้อง ยังรอพี่ควง ลมหนาวพัดรวนเหมือนรวงที่ รอเขียว
ท้องฟ้า ยังคู่ดาวของหน้าตรงขาว
ยังชู ช่อ เขียว
น้องคอยพี่คนเดียว
เห็นเดือนดวงเสียว มันเกี่ยว คอยเกี่ยวใจ
ไปเที่ยวเกาะเกร็ด
เจดีย์เอียง
นนทบุรี
เกาะเกร็ด
วันที่สาม
นนทบุรี วันที่
สิงหาคม สองห้าหกแปด
วันที่
สามสิงหาคม สองห้าหกแปด